สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ อัพเฟิร์มแวร์ ของ SSD ของยี่ห้อ อะไรนะ OCZ ก่อนอื่นเราต้องมีโปรแกรมตัวนี้ก่อน SSD utility นะครับ ก็หาโหลดมา จากเว็บหลักของมันเลย SSD utility OCZ โอเค นะสามารถดาวน์โหลดได้จากตรงนี้เลย <coughs> Select Asia Pacific ตามภูมิภาคที่เราอยู่ Vertex ของผมเป็น Vertex 64460ทำไมเราต้องอัพเฟิร์มแวร์บางทีSSD ที่ เราใช้อยู่บางทีมันช้ามันอืดอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีมันมีการแก้บั๊กแก้ อะไรต่างๆ ซึ่งเราสามารถโหลดพวกเนี้ย ซอฟต์แวร์พวกเนี้ยสามารถ โหลดแล้วเอามา อัพเฟิร์มแวร์ได้ ซึ่งบางทีมันมีการอัปเดตแก้ต่างๆนะครับ เราก็โหลดมาแล้วก็ติดตั้ง ทีนี้เรามาเปิดโปรแกรม โอเค พอเราโหลด ได้แล้วติดตั้งแล้ว เปิดโปรแกรมมาปุ๊บ ก็จะเจอหน้าตาแบบประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็จะโชว์ตรงนี้เป็น overview หรือว่า dashboard ที่จะบอกว่า โอเค ตัวนี้ ตัวที่อยู่ในเครื่องนี้มันเป็น Vertex 3 Vertex 3 นะครับ บอก serial บอกรุ่นตลอด บอกหมดเลยทุกอย่าง แล้วก็ capacity นะครับ แล้วก็ capacity เท่าไหร่ ความจุว่างเท่าไหร่ ใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็ firmware ในกรณีที่เราต่อเน็ตไปแล้ว นะครับ ต่อเน็ตไปแล้ว แล้วก็มันก็จะเช็คให้อัตโนมัติว่า เฟิร์มแวร์เรารุ่นอะไร แล้วมีอัปเดตไหม นะครับ interface เราต่อเข้ากับ SATA อะไร นะครับ แล้วก็ สำคัญเลย ถ้าเราจะอัพเฟิร์มแวร์ได้ คอมของเราต้องอยู่ในโหมด AHCI นะครับ ผมเจอปัญหา ตอนทำครั้งแรกทำไม่ได้ทำไม่ได้สักที มันต้องเข้าไปในโหมด AHCI อันนี้ ถ้าเป็น Windows 8 อันนี้ผมใช้ Windows 8.1 อยู่ สมมติเราใช้ในโหมด SATA Configuration ในโหมด IDE อยู่ ทำยังไงถึงจะข้ามไปใช้โหมด AHCI ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนไปเลยดุนๆไปเลย อันนี้มันจะเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็ มันจะทำให้ Windows พัง วิธีการง่ายๆเลย ให้เราไปที่ เข้า Windows ปกติในโหมด IDE แล้วก็พิมพ์คำว่า ms config นะ แล้วก็ไปที่ boot นะครับ แล้วก็เลือก Safe Boot แล้วก็กด apply แล้วก็ restart เลย นะครับ แล้วก็จะเข้าโหมด พอเรา restart เสร็จระหว่าง restart เนี่ย ให้เราเข้าไป BIOS setting ไปตั้งค่าให้มัน boot ในโหมด AHCI ก่อน พอ ตั้งเสร็จแล้วก็กด F10 restart แล้วก็ ปล่อยให้บูตเข้าในโหมดของ Safe Mode ทีนี้ พอเข้า Safe Mode เสร็จ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลย เราแค่ไป ms config เหมือนเดิม เพื่อ ไปติ๊กตรงนี้ออกให้มันบูตใน normal mode นะครับให้บูตธรรมดาแหละบูตเข้าโหมดธรรมดา แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เข้า ได้ปกติ ซึ่งถ้าเป็น Windows ตัวอื่นๆนั้น รุ่นก่อนหน้านั้นโหมันจะมีต้องไปตั้งค่าใน registry edit นะครับ regedit เยอะแยะมากมาย ในตรงนี้ ซึ่ง ผมลองทำใน Windows 8 แล้วทำไม่ได้ ลง Windows ใหม่ไปเป็น 5-6 รอบอะ แต่ทีนี้ มันง่ายมากเลย แต่ พอเราทำได้แล้วโหมด AHCI นี่ on แล้ว ทีนี้เราก็สามารถอัปเดตได้ อันนี้ผมอัปไปแล้ว ถ้า คุณต่อเน็ตอยู่ แล้วก็ คุณอยู่ใน Windows Mode AHCI อยู่แล้ว คุณก็สามารถกดอัปเดตไปได้เลย ซึ่งไม่ต้อง format อะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย ข้อมูลก็ไม่หาย ไม่ต้องกลัวเลย แต่ว่าทางที่ดีก็ backup ไว้ก่อน หรือย้ายข้อมูลเก็บไว้ก่อนก็ได้ ตรงนี้ใน dashboard เนี่ยมันก็มีสถานะของ Health ก็คือตัว Solid State Drive ของเราเนี่ย มันใช้งานหนักไหม ความสมบูรณ์ของมันอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือสุขภาพของ SSD ของเรา ของผมอยู่ที่ 99% ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แล้วก็อุณหภูมิ โอเค ตรงนี้ก็แสดงตามค่าใช้งานจริงนะครับ แล้วก็มี tuner ด้วย tuner มี tuner ด้วยว่า tuner เนี่ยผมไม่เคยใช้ Reserving an area on your SSD for additional overprocessing can improve performance of lifetime of your drive. อันนี้เราไม่ต้องก็ได้ แล้วก็ maintenance โอเค ตรงนี้มีอะไรที่เราสามารถมาอัปเดตได้ตรงนี้นะ เข้า maintenance แล้วก็กดอัปเดตนะครับ ถ้ามันอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วมันจะเขียน up to date แต่ถ้ามันยังไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุด มันก็จะขึ้นให้ว่าเป็นเวอร์ชันอะไร แล้วก็กดอัปเดตไป แล้วก็มาที่ของใคร SSD ของใครที่ค้างไม่สามารถลง Windows ได้หรือว่ามัน error ก็หลังจากอัพเสร็จแล้วแล้วก็มาลองตรงนี้ก็ได้ Secure Erase ก็คือลบทุกอย่างเลยแม้กระทั่ง cache ลบทุกอย่างไม่ให้มีอะไรเลย ให้มันเกลี้ยงเลยไม่สามารถกู้คืนได้ด้วย กด erase ได้เลยนะครับ แล้วก็จะสามารถ format partition ได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง โอเค แล้วก็มาที่ alert alert ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้คือการแจ้งเตือน alert ก็ setting ก็ไม่มีอะไร เป็นการตั้งค่าโปรแกรมทั่วไปเฉยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ solid state drive ของยี่ห้อ OCZ นะครับ ก็จะสามารถใช้ตัวโปรแกรมนี้แก้ไขได้นะครับ ก็ทำไม่ยาก ผมก็ลองมาแล้ว เจ็บมาแล้ว ลง Windows เป็น 10 ครั้งแล้ว ครับ ขอให้โชคดีนะครับ ก็ หวังว่า จะ สามารถแก้ไขปัญหา format drive ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้กับ SSD ของคุณนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ ขอจบการ สอนทำ คร่าวๆ จะเรียกว่าสอนไหม ไม่นะ บอกเล่าประสบการณ์มากกว่า โอเค โอเค แค่นี้แล้วครับ เจอกันคลิปหน้า